เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับครับกราบสวัสดีงามๆไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอาหลังจากที่มั่งโคกเสียว ออกเรียบร้อยนะครับหน้างานเหมา สองใบเฮา เปลี่ยนแผนมานี่ ไม่ไงเจ้าของหน้าว่าบ่ปานกันแท้ไว้ดอกดูลาว่าซั่น เดี๋ยวเบิ่งก็กว้างขวางดีแต่ว่าซั่นว่า หาบบ่หาบแน่ก็ยู่หันยู่นี่ก็เอาเลยว่าซั่นแล้วว่า จัดให้ตามคำขอเจ้าของหน้าครับว่าเรื่องหน้ามันก็หนีกันอยู่ดอกนะครับ ทั้งหนึ่งสิเพียงเครื่องแข้งทั้งหนึ่งสิ ท่านถ่วมทั้งตีนบ่ เอา เสือบให้มองไหนมันโน่นแน่ล่ะครับ ถ้าทั่วให้กับราคา หนีไกลอยู่ดิ เพราะว่ามัน สูงนี่ก็หลายเติบครับกะเจีย เพิ่นน่าจะไปแถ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  เอา มองมันส่งสิผิดหูผิดตา ออกไปสิหลายเติบเลยครับ ฟังทั้งหน้ารถนี่เป็นทั้งต่ำ ทั้งดากรถนี่เป็นทั้งสูงครับ ถือว่าหนีกันหลายเติบอยู่นะครับน่าจะถ้าจะให้ทั่วให้นี่ก็ข้างหนึงก็น่าจะเพียงหัวเข่าแหละครับ ข้างหนึงก็จะท่วมลังตีนอยู่ดอก เอา หน้ามันเป็นหน้าสองไห้ต้นผักนี้ก็หลายเติบนะครับ เราว่าตามหัวมันเป็นหน้าลุมมานั่นนะครับ เราเฮ็ดว่านไถถมไว้หอดย่ำเกิดเองมันแล้วว่า จัดให้ได้เบิดอาจารย์แม่นว่า ว่าจะตกลงกันแล้วเฮ็ดบ่ยาก นี่ก็เสือไปอัด ฟอง มันเป็นบวกอยู่หันครับ บวกอีแต่เก่าแต่ใดดอก พวกมังพวกนี้บ่ออกเรียกว่ามันกว่าย่างไปเบิ่งไกลๆบ่แม่น พวกนี้หยังก็โอ้โหเมาโอ้ย เว้าไปตัวทีบ เอาตาดตาดถมบวกถมห้องไป หน้าให้บางไงก็จะบ่โก้โทษไว้บาดนี่ มื้อนี้ก็ให้เบิ่งบั้นท้ายครับเพราะว่า แสงมันอยู่ทางหลังผมครับ ผมก็อยากให้เบิ่งมุม ให้หน้าจังหน่อย อ้าว คือละละบานนี่ถมบวกไว้แล้วละ นี่ก็จะไล่เก็บตะเข็บซุ่มม่างกันแท้ออกนะครับ ปกติมันสีคุ้นโอ้มันสีป้านอัดเลยที่เก่านะครับ มันบ่ได้ป้านก็สิ นี่ละนี่ สูงเป็นย่านเป็นย่านไปนะครับ น่าจะค่อยลูบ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  เอานั่นละคือ หน้างานก็ สบายสบายชิวๆ เพิ่นก็อยากจ้างต่ออยู่ ไล่ ให้ละชั่วโมงไปว่าซั่น คือคือแต่มองมันสูงออกหาดหาดออก หน้าเรามันเป็นหน้าไถถมครับ ลาบานนี้มันเป็นจังไดน้ำมัน มันหัวลวดมันอันนี้ดูนะครับ บานกา รวมบวกกับมีบวกข้วยแน่แบบว่าเกี่ยวเขาแล้วก็ฟ้าเอาข้วยลงนะครับ มันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อไป บาด หอดย่ำวานเขาแล้วก็วานแล้วแล้วก็ รถไถจังมามันก็เลยบ่ได้ปรับนะครับ ประมาณนี้ละนะครับสภาพ หน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับมันก็เลย เฮ็ดให้หน้ามัน รถไถขึ้นมาไถเพิ่นก็บ่ได้ยู่ให้นะครับเพราะว่า มันวานเขาไว้แล้ว ก็จะยู่ให้บ่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาไปกองกันอยู่หม้องเดียว อ้าว สร้างแม่นก็ไล่เก็บให้ หม้องไหนมัน โกนหม้องไหนมันสูงหม้องไหนมันโน่นต่ำโน่นขอบ จัดให้ไป เอา ไล่เนียงไป โอ้ คือสูงกว่ากันหลายแต่ละแม่เอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ ตามใจเจ้าของนาครับบ่มีขัดศรัทธาดอก ระวัง แนมเป็นเปิ้นเล่นตาดีนะมันกว้าง อืม ผู้ใดล่ะบาดนี้ ฮัลโหลครับผม